ปลา เราจะหมักแบบอาหรับ นี่ อันนี้มีผง อันนี้เขาเรียกว่าผง allspice พอปะ แค่นี้หรอ
อืม
ผง allspice เอาใส่ในนี้เนาะ แล้วเราก็มีผงพริก อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามันจะเผ็ดไหม ไม่รู้ อันนี้น้ำตา เออไม่ใช่ เกลือชมพู ขวอันนี้เป็นผงกระเทียม ผงกระเทียม ผงกระเทียมเป็นเม็ดเม็ดไง อันนี้ mix ก่อน อ่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป รินมาเลยจ้ะ รินมาเลย ใส่มาอีกจ้ะ ไอ้ว่านะ ใส่อีก พอแล้วเหรอ อ่าโอเค ปกติซื้อเขากินไง <laughs> มาทำเองแล้วงง <laughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณชายเขาก็จะไปละเลงตรงนี้ อ่ะ ทำเลย ทำยังไง ปาดเหรอ โอเค นี่ อย่าบอกนะ ว่าอร่อย นี่ฝีมืออาหรับแท้ๆเลยนะเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลามันเหมือนปลา กระพงแดงแต่ไม่ใช่ ปลาสำลีไหม สำลีตัวใหญ่หรือปลาอะไรก็ไม่รู้ละ อืม โอเค อันนี้เราวอร์มเตาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปย่าง โอเค อืม อืม เนี่ยตรงช้อน อืม โอเค เนี่ยตอนนี้เราก็จะยก แล้วเราก็จะเอาไปใส่เตา โอเค โอเค เราวางเตาไว้แล้วเนาะ เราก็ ใส่เข้าไป นี่ ไฟยังไงอะไฟล่างไฟบนเหรอ เนี่ยแหละ แค่นี้แหละ <laughs> เอาไปสักยี่สิบนาที เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ปิด เย้ กินคู่กับข้าวขาวนะพวกนี้ ข้าวขาวสลัดอะไรแบบประมาณนี้ เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวมาดู อันนี้ครึ่งทางละ ก็น่ากินดีนะ ว้าว สรุปคือเราใช้ไปสี่สิบนาที น่ากินมากเลย Finally สุกแล้ว น่ากินแล้ว นี่เป็นไง เสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะกินกับสลัด สลัดเราก็มีพวก เอ่อ อะไรเนี่ย โตเมโต้หอม แล้วก็แตงกวา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆ นี่อาหารเราก็จะเป็นประมาณนี้ ปลาย่างสไตล์อาหรับ สลัดข้าวขาว ง่ายมากเลย